สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Mr. Kanun Gamer นะครับผม วันนี้ผมมีวิธีดีๆมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีก็คือ วิธีในการจัดเรียงข้อมูลของฮาร์ดดิสก์ครับอธิบายง่ายก็คือฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับเวลาที่เราใช้งานเขาไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลต่างๆการลง Windows การลงเกมแม้กระทั่งการลงงานไฟล์ต่างๆนะครับข้อมูลจะถูกสะสม ขึ้นเรื่อยๆและจะทำให้ตัวค่า read และ write ของค่าอ่านและเขียนของฮาร์ดดิสก์นะครับมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพก็คือบางทีการเปิดปิดไฟล์หรือว่าการใช้งานระบบเนี่ยมันจะช้าลงฮะเราต้องทำการเคลียร์ข้อมูลในการจัดเรียงข้อมูลเพื่อที่จะทำให้ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับทำงานได้อย่างราบรื่นฮะโอเคครับผมเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนเข้าไปเคลียร์ข้อมูลที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นขยะในเครื่องก่อนนะครับโดยที่ทุกคนเข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมคลิกขวาตรงนี้นะฮะ พิมพ์ไปที่คำว่า run ครับไปที่รูปเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วพิมพ์คำว่า temp ครับ temp ครับ แล้วกดโอเคครับ ส่วน temp ตัวนี้จะเป็นเรื่อง cache หรือขยะนะฮะ สำหรับใครที่ใช้มือถือ Android จะรู้ว่าเวลาที่เราใช้ไปมือถือไปพักเนี่ยมันจะเกิดการต้องมีการเคลียร์ cache หรือว่าขยะเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งวิธีเคลียร์ cache อีกแบบนึงก็คือผมได้ทำคลิปเสริมแล้วล่ะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะฮะแต่ว่านั้นจะเป็นวิธีการที่ปรับปรุงคอมให้เร็วขึ้นนี่นะครับแล้วก็ เลือกทั้งหมดนะฮะ Ctrl A ก็ได้ครับแล้วก็ Shift Delete ครับจะเป็นการลบเลยโดยที่ไม่ผ่าน Recycle Bin นะครับก็คือจะไม่สามารถ Recycle ได้ก็ระวังการลบนะครับว่าเพราะว่าถ้าลบแล้วจะไม่สามารถกู้คืนได้นะฮะโอเคครับ มันจะมีไฟล์บางตัวนะครับที่มันจะลบไม่ได้ฮะเนี่ยครับเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะเราก็จะเคลียร์ temp ไปก่อนครับก่อนที่เราจะ defrag ข้อมูลกัน ทีนี้ปิดไปเลยครับ คนไปที่ตัวนี้ครับรูป Windows นะครับผม Start เนี่ยนะฮะคลิกขวาขึ้นมานะครับแล้วก็ ไปที่คำว่า Search ครับ กดเข้าไปนะครับผมพิมพ์หาคำว่า defragment ครับจะเป็นรูป defragment นะครับจะเป็นเนี่ยครับคล้ายๆจิ๊กซอว์ต่อๆกันนะฮะมันจะเป็นรูปข้อมูลต่อๆกันนะครับผมกดเข้าไปครับขั้นตอนต่อไปครับ ทุกคนดูที่ตัวนี้ครับไดของเรานะฮะอย่างของผมเนี่ยจะมีได C ได D ครับแล้วก็Media Type ก็คือชนิดของไดที่เราเก็บเอาไว้นะฮะแล้วก็เป็น last analysis optimize optimize ก็คือเราทำการ ปรับปรุงข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ current status ก็คือสถานะปัจจุบันนะครับ โอเคครับผมจุดสำคัญให้ดูตรงนี้นะครับ Media Type นะครับ ให้ทุกคนดูว่า ทำที่ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ผมไม่แนะนำให้ทำที่ตัว solid state นะหรือว่าจะเป็นตัว SSD นะครับแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่สมัยนี้ก็คนที่ใช้ฮาร์ดดิสก์ก็น่าจะน้อยลงนะเพราะว่า SSD ตัวนี้ครับราคามันค่อนข้างจะถูกมากแล้วอย่างของผมที่ใช้ตอนนี้ก็เป็น1เทราไบต์ฮะก็ซื้อมาไม่ได้แพงมากแล้ว เลยครับกดไปที่ฮาร์ดดิสก์นี่นะฮะแล้วกดคำว่า analysis ครับ กด analysis เสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นคำว่าโอเคครับ 0% fragment ก็คือเรียกว่าอะไร analysis ถ้าแปลตรงตัวก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับผมแล้วก็กดที่คำว่า optimize ครับ เร็วเร็วอีกแล้วฮะเพราะ ว่าข้อมูลในไดดีผมไม่ได้เยอะมากครับถ้าใครที่แบบใช้ฮาร์ดดิสก์มานานแล้วไม่เคยปรับปรุงข้อมูลเลยอย่างเงี้ยครับไม่เคยมีการเรียบเรียงข้อมูล เลยอย่างเงี้ย ก็จะค่อนข้างจะนานเลยเพราะเมื่อก่อนนี่ผมเคยใช้ Windows XP นี่ก็ทำเป็นชั่วโมงนะฮะOptimize นะครับก็จะคือเป็นการเรียกว่าปรับปรุงประสิทธิภาพครับประมาณนั้นนะครับ จะประมาณนี้ครับ รอไปเรื่อยจนกว่ามันจะขึ้นคำว่าโอเคนะครับ ทีนี้ก็จะเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วครับ ตัวของ Data ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยครับก็จะถูกเรียง จัดเรียงอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็การทำงานของระบบนะครับก็จะเร็วขึ้น แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปคือค่า read ค่า write ของตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ มันก็ไม่ได้เร็วแรงเท่า SSD เนาะ เราควรจะหมั่นทำตัว นะครับตัวเรียบเรียงข้อมูลตัวเนี้ย ให้มัน เรียกว่ายังไงดีล่ะ อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งนะครับเว้นช่วงเนี่ย เมื่อไหร่ที่คิดว่าเราเก็บไฟล์เยอะๆนะครับ ควรจะทำบ้างนะฮะ ที่จะทำให้ตัวเนี่ยครับตัวระบบของเราเนี่ยมันไม่ช้า เนาะโอเคครับสำหรับอ๋อแล้วก็ครับแนะนำนะครับว่าสมัยนี้ครับตัว Solid State ครับหรือว่า SSD เนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากแล้วฮะ แนะนำว่าใครที่เป็นสายเกมเมอร์เนาะซื้อมาใช้ครับจะเป็นอะไรที่work กว่า เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องการ ทำงานของระบบ แล้วก็การเปิดปิดเกมนะครับเวลาที่เราเซฟเกมไว้ใน เกมเอาไว้ในไดรฟ์ครับเปิดปิดเกมหรือว่าการโหลด เรียกว่าการโหลดฉากล่วงหน้าเลยครับมันจะเร็วขึ้น แต่มันไม่ได้ช่วยให้เล่นเกมลื่นขึ้นนะฮะอันนี้ต้องอธิบายก่อนแล้วการทำงานเขาจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง CPU หรือการ์ดจอนะครับโอเคครับ โอเคฮะก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามก็ทิ้งเอาไว้ได้นะครับ ผมเนี่ย ถ้าผมมีวิธีดีๆมาแนะนำผมก็จะมาคอยอัปเดตให้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ